แต่มาต้องต้องตัวเร็วนะ
เนี่ย
เออ ไม่ ตัวใหญ่
ใช่
นะ หมูครับ แมวน้ำ
อ่า นั่งตัว แปลก มาเนี่ย ปลา แปลกนะ เนี่ยนะ
นั่ง
ขับแล้ว ขับแล้ว ขับแล้วขับแล้ว ปล่อยมันให้มัน สบาย แล้วปลาแทน
สีฟ้าปูสีเขียว
เห็นเห็นปูข้างบนไหม
ไหน
ตัวเล็กๆนะเห็นปูไหม
เห็นละเห็นละนั่นนั่นนั่น
กล้ามตัว
กล้ามมาเริ่มเลยเอ้ยแล้วมันลากอะไรมากินนะ
หนูเห็น
กล้ามมันเริ่มเลย โอ้เยอะนะเนี่ยอันนี้คือรังแถวนี้คือมันก็มันก็จะเป็น โอ้โห นู่นนู่นนู่นดูตัวนู้นดิพ่อเห็นกล้ามไหม
อืม
ที่อื่นมันมีไหมพี่หรือว่าจะมีเน้นแค่ตรงนี้ครับ
มีลูกมีที่เดียวครับ
มีที่เดียวด้วย
ครับ
แล้วทำไมมันถึงมีอ่ะพี่
เพราะว่ามันสมบูรณ์ครับ
ขอตัวได้ไหมคะ
แล้วตรงนี้เนี่ย ในกลุ่มพวกพี่เองเนี่ยก็
อนุรักษ์ไว้ครับ
ห้ามเลยใช่ไหมครับ
ห้ามจับครับ
ข้างบนเป็นอะไรอะพี่
ข้างบนเป็นวางกุ้งครับ
วางกุ้ง
เขาก็ไม่มาวุ่นวายเราก็มาขอเขาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่ไว้ครับไม่ ไม่ครับ
คือถ้าไม่มีตรงนี้มันก็ไม่มีจุดขายนะครับ
ใช่ครับ
เอาไว้นานๆนะพี่นะ แล้วมันจะขยายให้มัน
เออให้มันเยอะๆกว่านี้นะ
มีปริมาณเยอะกว่านี้ได้ไหมพี่
ได้ครับมันก็ขยายไปเรื่อยๆครับ
คือตอนแรกๆที่เราเจอมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่มีสีฟ้าด้วยครับ
ฮะ
มีสีฟ้าสีเขียวด้วยครับ
เออมันมีสีฟ้าสีอู้ในนี่ในนี่เห็นไหมสีเข้มๆ
เมื่อก่อนไม่มีสีเพราะ เมื่อก่อนไม่มี
โอ
อ่ะ
สีเลย้สีฟ้าไม่มีสีฟ้าสี
สวย
แล้วชื่อ
เขียวไม่มี
ขอสักตัวได้ไหมคะ
ชื่อตามตามหลักก็คือปู
ขอขอขออนุรักษ์เลย
ปูกล้ามดาบใช่ครับปูสีฟ้าปูสีเขียว
กล้ามดาบเลยเหรอพี่ เฮ้ยนี่นี่อ้าวหายเลย
มันลง
เขาห้ามจับ
ห้ามจับเหรอคะ
ห้ามจับครับ
ใช่
ไอ้มันหาย ตัวเล็กๆก็ไง
ไม่งั้น